หลักฐานชัดๆ ทอยทอย พิมเป็นแฟนกัน ทนายเจมส์ลั่นทอยทอยจะให้การในชั้นศาล จากเหตุการณ์ช็อกวงการบันเทิง เมื่อนายธนภัทรหรือทอยทอย อายุ 21 ปี นักแสดงซีรีส์ Why R U the Series เพราะรักใช่ป่าว ช่องวัน ใช้มีดกระหน่ำแทงพรุน 20 แผล นางสาวชัชสรัญ หรือพิม อายุ 25 ปี แฟนสาวที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้า และไบโพล่าเสียชีวิต ความคืบหน้า เพื่อนสนิทของพิมได้โพสต์เฟซบุ๊กเผยข้อเท็จจริงเบื้องลึกความสัมพันธ์ของพิมกับทอย โดยชายหนุ่มคนดังได้อ้างว่าเป็นเพื่อนสนิทของพิมและได้เห็นข้อความที่พิมได้พูดคุยกับโมเดลลิ่งก่อนที่จะได้เจอกับทอยทอย เมื่อวันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมา จะมาตอบคำถามตรงนี้ทีเดียวนะครับ มีคนทักมาถามเยอะกับประเด็นที่หลายคนยังสงสัยอีกนิดนึง คือ 1. รู้จักกับพิมได้เพราะรุ่นพี่ของผมเขาพาไปรู้จักกับพิมเลยก็มีโอกาสได้รู้จักกัน 2. พิมกับไอ้จุดจุดทอย รู้จักกันได้แค่ 13 วัน เริ่มเจอกันครั้งแรกของวันที่ 24 กรกฎาคม 2564 ไม่ถึง 1 เดือนอย่างที่เป็นข่าวนะครับ 3. พิมกับไอ้จุดจุดทอย รู้จักกันเพราะไอ้จุดจุดทอย ไอ้โมเดลลิ่งคนหนึ่งทักมาหาพิมว่าให้ช่วยรับน้องไปทำงานหน่อย งานเอ็นตื้ออยู่หลายชั่วโมงมากทั้งๆที่พิมไม่ได้จะเรียกมา 4. ถามว่าจากข้อ 3 ผมรู้ได้ยังไง เพราะวันแรกที่พิมพ์กับไอ้จุดจุดทอยเจอกัน ผมอยู่ในเหตุการณ์ก่อนที่ไอ้จุดจุดทอยจะมา ผมเห็นข้อความแชททั้งหมด และได้ห้ามพิมพ์แล้วว่าอย่าเรียก แต่หลังจากที่ผมกลับพิมพ์ก็ได้ใจอ่อน แล้วก็เรียกมา แล้วหลังจากนั้นก็ได้เห็นสตอรี่ของพิมพ์มาตลอดใน close friend ผมได้มีการทักไปแซวว่าช่วงนี้ติดเด็กมาก แล้วพิมพ์ก็ตอบกลับมาว่าปกติอย่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ค่อยได้คุยกันอีกเลย 5. เจตนาที่ไอ้จุดจุดทอยมันเข้ามาหาพิมพ์ แล้วใช้ระยะเวลาแค่แป๊บเดียวถึงมาอยู่ด้วยกันในมุมมองของผมไอ้จุดจุดทอยมันไม่ได้รักพิมพ์จริงๆ แล้วผมรู้มาว่าตอนที่โมเดลลิ่งทักมาโมพูดว่าน้องไม่มีตังค์จ่ายค่าคอนโดแล้วช่วยรับน้องไปทำงานหน่อยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้อยากวิงวอนให้สื่อหรือทุกคนพยายามอย่าคิดว่าเขาเป็นแฟนกัน คำว่าแฟนมันต้องเกิดจากความรักของทั้งสองฝ่าย แต่นี่มีแต่พิมพ์ที่รู้สึกอยู่ฝ่ายเดียว คนอย่างมันไม่มีสิทธิ์ใช้คำว่าแฟนกับผู้หญิงดีๆแบบพิม 6. ทำไมผมถึงออกมาพูด เพราะอยากให้ทุกคนได้รู้ และแฟนคลับที่ออกมาให้กำลังใจไอ้จุดๆทอยว่านอกจากมันจะหน้าตัวเมียแล้ว เสือกยังมีนิสัยแมงดา พิมเขาช่วยเหลือมึงทั้งๆที่มึงลำบาก แต่สิ่งที่มึงตอบแทนคือการฆ่าเนี่ยนะ มึงจะมาพูดไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ คนเราทะเลาะกันถ้ามึงรักเขาจริง มันต้องฉุกคิดขึ้นมาบ้าง ตอนที่มึงกำลังจะเอามีดแทงเขาไปทีแรก แฮชแท็ก ปร.ไม่รู้ว่ามึงสำนึกได้มากน้อยแค่ไหน หลังจากนี้เข้าไปข้างในมึงจะได้ลิ้มรสความทรมาน เหมือนที่มึงเคยทำไว้กับพิม แฮชแท็ก พิมชัชสลาน แฮชแท็ก ทอยทอย ต่อมารายการทุบโต๊ะข่าวช่องอมรินทร์ทีวีรายงานว่าได้รับทราบข้อมูลมาจากฝั่งของทอยทอยยืนยันว่าทั้งคู่คบหากันในฐานะแฟนจริงๆ แต่ครอบครัวของพิมไม่รู้เรื่อง หลักฐานชิ้นที่หนึ่งคือคลิปที่ทอยทอยคุยกับพิมเรื่องความรัก โดยฝั่งทอยทอยถามว่านี่มีคนถามว่าเป็นอะไรกัน ซึ่งพิมก็เขินนิดๆก่อนตอบออกมาว่าเป็นแฟนกัน เปิดหลักฐานทอยทอยพิมคบกันจริง โดยฝั่งทอยยังหัวเราะและบอกออกมาว่าอ้าวเป็นแฟนกันแล้วเหรอ เป็นการยืนยันได้ว่าเป็นแฟนกันจริงๆ ไม่ได้คิดทำร้ายน้องพิมอีกอันหนึ่งอยากให้คิดว่าทอยไม่ได้คิดจะฆ่า ถ้าคิดจะฆ่าคงหนีไปแล้ว เพราะมีหลักฐานที่ทอยแชทไปหาแม่พิมพ์ เป็นหลักฐานว่าเป็นการพลั้งมือจริงๆ พร้อมข้อความว่าแม่ครับผมขอโทษนะครับแม่ ผมคงผิดสัญญาที่เคยให้ไว้ว่าจะดูแลเขาให้ดี หนูคงทำไม่ได้ หนูคงไม่ใช่คนที่พี่เขาต้องการ ขอบคุณนะครับที่ดูแลผมถ้าดูเวลาน่าจะเป็นช่วงที่ทะเลาะกัน และอาจจะมีการเลิกลากันหรือไม่ แต่หลังก่อเหตุมีการพยายามโทรหาคุณแม่ช่วงตีสองกว่าๆ แต่คุณแม่ไม่รับ แต่ตอนส่งข้อความไปเป็นช่วง 5 ทุ่ม 22 นาที ซึ่งหลักฐานนี้เป็นการบ่งชี้ว่าคุณแม่ของพิมพ์รู้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ และทอยต้องการจะบอกว่าไม่ต่อกับความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าแม่พี่สาวหรือเพื่อนๆจะบอกว่าไม่ได้รักกันไม่จริง เพราะแม่รู้อยู่แล้ว นอกจากนั้นยังมีภาพแชทและภาพคู่ที่ทั้งสองคนตกลงเป็นแฟนกัน และทอยทอยอัพลงสตอรี่ที่เห็นเฉพาะเพื่อนสนิท ซึ่งมีข้อความคุยหยอกล้อกัน และพิมมีการใช้คำว่าแฟน ยังมีคลิปบอกรักกันเป็นภาษาจีน ซึ่งจะมีแค่เพื่อนสนิทเท่านั้นที่เห็น ซึ่งจากหลักฐานทั้งหมดที่ทอยเปิดเผยมานั้น คาดว่าเจ้าตัวต้องการหักล้างเพื่อสู้คดีและข้อกล่าวหาที่ว่าจงใจฆ่า แต่ต้องการจะบอกว่าเป็นเรื่องพลั้งมือฆ่า ด้านทนายเจมส์เผยว่าจากการสอบถามเพื่อนของทอยทอยนั้น ยืนยันว่าทั้งสองคนคบกันจริง แต่เพื่อนของพิมบางส่วน หรือบางคนอาจจะยังไม่รู้ ส่วนเรื่องเป็นเด็กเอ็นหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาไม่เกี่ยวกับคดีแต่คนที่ออกมาเปิดเผยข้อมูลตรงนี้อาจจะเข้าข่ายผิดกฎหมายได้ ส่วนเรื่องของคุณแม่น้องพิมก็เคยเจอทอยน่าจะรู้ว่าความจริงเป็นอย่างไง ในส่วนคดีความที่ทนายเจมส์จะช่วยทอยทอยนั้น ฝั่งทอยทอยยอมรับผิดสารภาพ แต่สาเหตุจะเป็นอะไรนั้นคงต้องรอการสอบปากคำในชั้นศาล เพราะทอยทอยจะให้การในชั้นศาล อีกอย่างคือผลชันสูตรศพน้องพิมกำลังจะออกในอีกไม่กี่วันนี้ น่าจะตอบคำถามอะไรได้หลายๆอย่าง และถึงวันนั้นทนายเจมส์ จะออกมาพูดอีกครั้งหนึ่ง